สวัสดีค่ะ วันนี้มาร้านไทยอีกนะคะ จะมาซื้อปลานะคะ เอาปลาไปนึ่งนะคะ วันนี้ ตามมาเลยค่ะพี่น้อง ของเยอะมากเลยค่ะ ร้านไทยที่อีชอนนะคะ เขาจะเนียมแซงซ่อนเอาดีเสีย จะมาหาปลาเขาบอกว่า ปลาอยู่ข้างหลังนะคะ อยู่ข้างหลัง เห็นไหมคะ ของเยอะมากเลยของแช่แข็งนะคะ อันนี้อะไรเนี่ยไข่หรืออะไรเนี่ยหมึกไข่ ของแช่แข็งก็เยอะ ปลาหมึก ปลาหมึกด้วย จะไปซื้อ ไปทำทานนะคะพี่น้อง ของแช่แข็งก็เยอะ อันนี้ แช่แข็ง มีทั้งของต่างชาติและของเกาหลีนะคะ อันนี้กุ้งก็มี อุ้ยปลาอยู่ไหนแล้วเนี่ย ไม่เอาแล้วเอาปลาก่อน ปลาชิ้นๆนี่ปลาทับทิม ปลาดุกอยู่ไหนเนาะปลาดุก แช่แข็ง หายากเหมือนกันนะเนี่ย ของเยอะ จนไม่รู้จะเอาอะไร ไหนเนาะปลาแช่แข็ง ผลไม้ ปลา ทุเรียนนะคะทุเรียน แช่แข็ง ทุเรียนหมอนทอง สาม มีราคาติด ทุเรียนเวียดนามนะคะพี่น้อง ทุเรียนแช่แข็งก็มี หาไม่เจอเลยปลาเนี่ย แต่ปลาตัวใหญ่ๆ อันนี้ปลาหลดหรือปลาอะไร พัน 180 บาท ประมาณ180 บาท อันนี้ปลาอะไร ของเวียดนามที่ปลาไหล อันนี้ปลาไหลค่ะพี่น้องปลาไหล อันนี้ปลาทับทิม ปลาทับทิม อันนี้ปลาเลี้ยง ปลาไหล อันนี้ปลาหมอค่ะปลาหมอ สามตัว ปลาดุกมันอยู่ไหนเนี่ยปลาดุก โอ้แมงป่องก็มีค่ะพี่น้องแมงป่องก็มี ปิดเครื่องก่อนนะคะแป๊บนึงเนี่ยค่ะ ต้องการปลานี้ค่ะพี่น้อง อันนี้เอาไปนึ่งค่ะ เอาไปนึ่งทาน ของเวียดนาม เอาสัก2 ถุง ค่ะปลานึ่งอร่อย เคยซื้อไปทานแล้วค่ะอร่อยดีค่ะ ค่ะ เวียดนามเอาสัก2 ถุงแล้วค่ะ นี่ปลาอะไรเนี่ยถุงละ5,000ปลาดุก มีปลาดุกด้วยพี่น้อง เนี่ยค่ะปลาดุก 5,000 วอน เอาปลาดุกไปด้วยดีกว่า สุดยอดเลยค่ะ ได้ของได้ปลาแล้วค่ะ ชิ้นไม่ได้ซื้อ มีแฮมไหมเนี่ยแฮม โอ้ มีกล้วยฉาบด้วยค่ะ ชุดกล้วยฉาบ อันนี้2,000ค่ะ ของไทยค่ะตัวนี้ เนี่ยค่ะ ของไทยอันนี้2,000อันนี้แคบหมูค่ะ แคบหมูดอนเมือง อันนี้เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย หมดเขต เดือน 8วันนี้ หมดเขตเมื่อวาน หมดเขตเมื่อวานนั่นเนี่ย อันนี้คือมะม่วงกวน 3,500 ประมาณ100ค่ะพี่น้อง มะม่วงกวน เอาแคบหมูไปซื้อข้างนอกดีกว่า ของเยอะมากเลยค่ะพี่น้อง อันนี้มะเขือ มะเขือก็มีค่ะ มะเขือเปราะนะคะ เท่าไหร่แล้วเนี่ย อันนี้ 4,000 4,000 นะคะ 4,000 มะพร้าวก็มี อันนี้มะละกอค่ะ สารพัด ใบโหระพาใบ ปลาทูเค็มก็มีค่ะ นี่ปลาทูเค็มค่ะ ปลาทูเค็มก็มีค่ะ กุนเชียง กุนเชียงของไทยมีเยอะมากเลยค่ะ พริกแกง พริกแกงเขียวหวาน แกงส้ม แกงส้ม 4,500 กะทิ กะทิต้องซื้อกะทิอยู่ไหนเอ่ยกะทิ รสดี รสดีก็น่า <coughs> ผงชูรสผงชูรสด้วย ชูรส เนี่ยผงชูรสก็มีค่ะพี่น้อง ชูรสด้วย กะทิ เงาะกระป๋องก็มี กะทิ กะทิอยู่ตรงนี้ค่ะกะทิ กะทิมีเยอะเลยค่ะให้เลือกเยอะเลยค่ะ 이거 얼마예요? 이거 5,000원이요? 3,500원이요? 3,500원이요? <coughs> 사장님กะทิ얼마예요? <coughs> กะทิ <coughs> 이거กะทิ얼마예요? กะทิ 이거 얼마예요? 3,500. 이거는 3,000. ทำไมมันถูกกว่ากัน500วอน มันน้อยกว่าปริมาณน้อยกว่าป่ะ เอา 3,000 กับ 3,500 ดีกว่าแบบไม่เหมือนกัน 이거는 똑같아요? 이거สมุยก็ 3,500요? กะทิ 사장님 햄 있어요? 햄? เอานี้ด้วยค่ะแคบหมูค่ะแคบหมู ไอ้ ไอ้ นั่นค่ะแคบหมู แคบหมูไปทานเล่นๆค่ะ แคบหมูเนี่ยค่ะ แค หมูสองซอง แล้วก็เอาอะไรอีกเนาะ น้ำปลาซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม อันนี้คืออะไร ซอสหอยนางรม จะเขียนอะไรเนี่ย ซอสหอยนางรม ขวดหนึ่ง กะทิสอง กะทิสอง ซอสหอยนางรม얼마예요? ซอสหอยนางรมอีก 6,000เนี่ย ถั่วเขียว ถั่วเขียว얼마예요? 1กิโล อีก 7,000ถั่วเขียวถุงหนึ่ง ยกยอด 이거 5,000 ปลาเด็ก 두 개. 하나 있어. 네. 이거 얼마? 3,500? 두 개. 이거 3,000, 6,000. ถั่วเขียว 7,000 ค่ะ 1 กิโล 7,000 วอน 1,500 똑같아요? 똑같아요. 이거 2,000. 43,000 ค่ะ การ์ดใกล้จะหมดอายุแล้ว สิ้นเดือนใช้ถึงสิ้นเดือน เหลืออีกแค่ไม่เท่าไหร่ ต้องคำนวณ เหลือเงินเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ โอ้사장님 잠깐만요. ทุเรียน 이거 베트남 얼마? ทุเรียน 하나 주세요. 네네. พอดีมาเอาทุเรียนด้วยค่ะ นี่ 8,000 วอนนะคะ 8,000 วอน 다 얼마예요? ทุเรียน 8,000 같이 하세요?
61,000เหรอ ฮะ ห้า อันนี้ห้าหรือหก
รวมไง
51,000
สองใบ
เออ ไม่ใช่รู้อยู่ อ๋อพี่มองตัวนี้เป็นเลขหกไงเออมามองตัวนี้อ้าวเออห้าตาไม่ค่อยดี
อยู่แถวไหนเนี่ย
ที่เหรอคะ อยู่ตรงไอ้
แถม
อ๋อฟังคุณมาสักอย่างนี้ อยู่ตรงไอ้